สวัสดีค่ะออร่าทาโร่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศีพิจิกประจำเดือนมกราคมปี 2565 นะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคม เป็นธาตุน้ำนะคะสวัสดีปีใหม่กับชาวราศีพิจิกนะคะ ตัวตนของชาวราศีพิจิกเนี่ยนะคะ ได้4เหรียญนะคะ ตัว4เหรียญเนี่ยหมายถึงการหาข้อมูลหรือว่าเตรียมอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยที่มันต้องระมัดระวัง หรือการเก็บการรักษาการดูแลอะไรบางอย่างนะคะ มันเหมือนกับเป็นความลับอะที่ไม่เปิดเผยอะนะของเขาอะนะ หรือว่าเขาทำอะไรแบบว่าไม่อยากให้ใครรู้ปิดปิดซ่อนๆบางบางอย่างที่ต้องเก็บอย่างระมัดระวังก็ได้เช่นกันนะคะ ต่อไปนะคะ สิ่งที่คาดหวังได้ The Moon ตัว The Moon เนี่ยมันหมายถึงความวิตกกังวลหาหลายวิธี แต่สุดท้ายก็ใช้ The Moon สิ่งที่มันไม่ค่อยจะจริงนักเท่าไหร่ บอกอีกอย่างทำอีกอย่างหนึ่งอะไรประมาณนี้คือจะไม่ให้ใครเนี่ยจับทางเราได้นะฮะในเรื่องของ The Moon เนี่ยมันหมายถึงว่าการคิดวิตกกังวล การคิดไว้หลาย ๆ อย่าง เลือกไว้หลาย ๆ หนทาง แล้วก็อย่างเลือกอย่างระมัดระวังต้องไม่เปิดเผยนะพิจิกท่านนี้อะไรบางอย่างที่มันจะต้องอยู่ในความลับอะอยู่ในความมืดอะเพราะมันเป็น The Moon จะเอาอันนี้ออกดีไหมหรือจะเอาอันนั้นออกหรือว่าจะทำอันนี้ดีหรือจะทำอันนั้นดีหรือจะไม่ทำอันนี้หรือจะเอาอันไหนออกดีไม่ออกดีซึ่งมันจะไปตรงกับตัวตนค่อยๆนำออกทีละชิ้นทีละอย่างทีละอะไรอย่างเงี้ยคือไม่อยากให้มันออกไปอ่ะเอางี้ละกันก็ไม่อยากจะเอาบางอย่างที่เรามีอยู่เนี่ยเอาออกไปซึ่งมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะคือเหรียญเนี่ยคือการงานจะไม่ได้บอกทั้งหมดจะไม่ได้ให้ทั้งหมดให้แค่พอประมาณพิจิกเนี่ยนะคะออร่าก็บอกไว้เลยนะคะว่าคุณจะไปได้แต่ต้องเกลี่ยมันให้เสมอกันคือต้องทำให้มันเสมอกันทำให้มันเท่าทำให้มันถูกต้องเฮ้ยมันจะเข้าตัวเราถ้าเราทำอย่างเงี้ยมันผิดชัวร์เลยอย่าทำทำอะไรก็แล้วแต่ให้มันอยู่ตรงกลางตรงกลางไว้ก่อนเพราะว่าตัวที่คุณได้มาเนี่ยไม่คาดฝันเนี่ยตัว judgment เนี่ยคือไม่คาดคิดเลยเขาก็บอกว่าอะไรก็แล้วแต่ที่คุณกำลังคิดจะกระทำอยู่เนี่ยเราบอกไว้เลยว่าให้คุณเนี่ยเริ่มต้นใหม่เถอะแล้วก็ให้อภัยกับผู้อื่นแล้วก็ให้ปล่อยวางซะให้อภัยกับตัวเองด้วยอะไรก็แล้วแต่ที่กำลังคิดที่ไม่ดีนะหรือว่าคิดยังคิดไม่ตกอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าเป็นสิ่งที่แบบจะเอาออกหรือไม่เอาออกดีเนี่ยเขาบอกว่าให้อภัยกับผู้อื่นนั่นก็หมายถึงว่าคุณจะทำอะไรใครก็แล้วแต่นะคะให้นึกไว้เลยว่าเอ้ยมันยังไม่ถึงเวลาหรอกที่เราจะไปทำร้ายเขาหรือว่าเฮ้ยเขาทำร้ายเราก่อนนะเราจะต้องเล่นงานเขาอย่างเงี้ยเขาบอกว่าอย่าพึ่งเลยให้คุณไปเริ่มอะไรใหม่ๆไปก่อนตรงเนี้ยให้ปิดแล้ววางมันเอาไว้ก่อนให้มันอยู่กับ The Moon ไปก่อนให้มันวิตกกังวลให้มัน อยู่แบบสับสนสับสนไปก่อนอย่าเพิ่งไปสนใจอะไรมันมากมาย หรือว่าเรากลัวว่าความลับเราจะเปิดเผยก็ได้เหมือนกันนะคะเหมือนกับเฮ้ยเดี๋ยวถ้าเกิดมันเปิดเผยมาเราต้องคิดมากต้องเก็บหลักฐานให้ดีอะไรประมาณนี้ปล่อยวางซะให้รู้ว่ากฎแห่งกรรมเนี่ยมันมีจริงทำสิ่งใดไว้ก็แล้วแต่สิ่งนั้นจะต้องกลับไปหาเราเสมอเสมอถ้าคุณเห็นไพ่ออร่าบังเอิญนะคะชาวพิจิกท่านนี้มีบุญสัมพันธ์กับออร่าทาโร่และได้เข้ามาดูนะคะให้วางไว้ก่อนอย่าเพิ่งไปทำมันเพราะว่าในตอนนี้ไม่เหมาะที่จะทำอะไรและทำจิตใจของคุณเนี่ยให้มันดีอนาคตอันใกล้คืออัศวินถ้วยเนี่ยเขาก็จะมาในลักษณะของการเจรจาที่น่าฟังแล้วก็มีความเป็นไปได้สูงซึ่งคุณเองเนี่ยต้องไปวิเคราะห์ของตัวของคุณเองว่าอ๋อเนี่ยเขาให้มาแบบเนี้ยกำลังทำตรงนี้อยู่อุ๊ยอย่าพึ่งดีกว่าหรือคุณคิดว่าโอ้ยมันไม่ชัวร์หรอกทำไปเลยคุณก็จะเจอผลเสียไงคะถามเราว่าทำไมถึงเจอผลเสียก็ judgment เนี่ยเขามาเตือนเขามาบอกถ้าเราเปลี่ยนวิถีได้เราควรเปลี่ยนเลยเปลี่ยนในช่วงนี้คือวางไว้ก่อนยังไม่ทำตอนนี้ยังไม่ทำหยุดก่อนอย่าเพิ่งทำอะไรที่มันรู้สึกสับสนมันรู้สึกแบบอุ้ยยังไม่ชัดเจนแล้วข้อมูลลับลวงพรางหรืออะไรก็แล้วแต่คุณตกลงทำไปแล้วอย่างเงี้ยอย่าพึ่งใจเย็นๆถอนตัวก่อนพักก่อนรอก่อนแล้วให้เชื่อเรื่องของกฎแห่งกรรมไว้ถ้าเราทำดีสิ่งดีๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะเปิดทางให้เราได้ทำเองนะคะไม่ต้องกังวลไปตัวอัศวินต้องเป็นคนกล้าไม่ใช่คนที่เนาะแนะจะเข้ามาคุยกับคุณได้อย่างเงี้ยไม่ใช่นะมันต้องเป็นคนที่กล้าด้วยแล้วเข้าใจในการพูดถ้าคุณทำอย่างนี้มันจะปลอดภัยกับคุณนะสุดท้ายก็คือใบสรุปนะคะเป็น temperance ตัวคุณเนี่ยต้อง balance ต้องเดินให้มันดีต้องดูให้มันรอบคอบบางอย่างเราวางได้เราก็วางเห็นไหมคะมันจะต้องวางได้เราก็วางและบางอย่างเราควรถือเราก็ต้องถือเราดูให้มันชัดๆเพราะเท้าเรายืนอยู่ในน้ำเรามองไม่เห็นหรอกในน้ำเนี่ยมันจะมีตัวอะไรที่มันเป็นเชื้อโรคหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่มันจะทำร้ายเราได้เพราะฉะนั้นเราต้องดูเราต้องใช้จังหวะเราต้องใช้ความนิ่งนะคะดูให้รอบคอบเลยว่ามันผ่านแล้วเราถึงค่อยลงมือทำต้องดูให้ชัดนะคะว่าอะไรมันคืออะไรเพราะฉะนั้นอะไรที่ตอนนี้ยังไม่ชัดเจนอย่าเพิ่งกระทำลงไปให้อยู่เฉยๆนิ่งๆสิ่งดีๆฟังไว้อะไรที่มันยังไม่ชัดเจนอะไรที่วางได้เราก็วางก่อนโอ้โหจะถือมันสักทุกอย่างมันคงจะเป็นไปได้ยากนะบางอย่างนะคะเราต้องวางเราก็ต้องวางแต่เราไม่ได้ทิ้งวางหมายถึงอยู่ตรงนี้ก่อนมันเมื่อยขอวางก่อนก็ไม่ได้ไปไหนก็อยู่ตรงนี้ก็วางนี่แหละเดี๋ยวมีแรงแล้วก็หยิบใหม่ถือนานมันก็เมื่อยใช่ไหมคะเหมือนคนหิ้วของอะนะคะอันไหนที่มันไม่สำคัญเราก็วางมันก่อนแล้วเราหยิบไอ้ที่สำคัญน่ะไว้เพื่ออะไรไม่ให้ใครมาขโมยไม่ให้ใครมาลักขโมยเราไปถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเหมือน Temperance ตัวเนี้ยบางอย่างเนี่ยเรายังไม่ได้ใช้ในระยะเวลาเนี้ยวางมันซะก่อนวางไว้ใกล้ๆตัวพร้อมที่จะหยิบมาใช้ได้เสมอๆอะไรที่มันสำคัญเราใช้ไปก่อนทำไปก่อนนะคะคำใดในคลิปนี้ไม่สุภาพนะคะเราต้องกราบขออภัยเป็นอย่างสูงด้วยนะคะฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับราทาโร่ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ